พี่น้อง
หามาเมื่อคืนพี่น้องเลย
เดี๋ยวไปพี่น้องเลย
มื้อนี้ครับมื้อวานนี่ตัวใดได้หลายนี่ผ่านจบจะวาน
นี่หลายตัว
เนาะ มันนะพี่น้องไอ้สดกระสดหน่อยๆอยู่ ปลาได้เต็มเลยตอนนี้แหม่เพียงปากปึ๊บเลยตอนนี้ เต็มเลยพี่น้องเอ้ยพวกนี้ เพียงปากกันน้ำมันได้มึง
ไตออก
ตัวใหญ่นี่ตัวน้อยมันยาเนี่ยมันหล่นพี่น้องได้เปลี่ยน ตั้งพี่กับแกะใบแน่แล้วล่ะพี่ โอ้หลายคักขนาด ไม่หลายมากเจ๊
ไหนก็เมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังกินบาดนี่
แต่ว่าเทศยังกินผ่านจบเดี๋ยว
ไปหาน้องบอกเมื่อวานมาเกียงใส่เลยพี่น้องลองเบิ่ง
เมื่อวานน่ะ
เมื่อวานเฮ็ดกินนั่นแล้วก็เฮ็ดแบบสูตรใหม่ เกียงใส่น้ำหวายพี่น้องน้ำบุญน้ำหวาย
หาเลาะอันนอวายไปแกงพี่น้องเลย ผ่านจบเพิ่นก็นั่งเอานอวายอยู่ แกงใส่แมงกินูน ผ่านจบอันนี้มันบายอีหยังนี่
หวายธรรมดาเฮาเลยพี่น้องหวาย แต่โบราณเฮาเราเอิ้นหวายหางหนู
บายหางหนูพะนะพี่น้องเพิ่นว่า
หวายน้อยเฮาหวายน้อยหวายหางหนู หายว่า
เลาะหาเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยคนเข้าไปในป่าดอกคน
สนาม
มันรสชาติมันจะขมหน่อยขมแห้งขั้นจบตัวนี้
ผมก็ผู้ดีเหรอพี่น้องผมผู้ดี ไปเอาอย่างนี้หน่อย ที่บาดขมมันขมนั่นไหน
เป็นจั่งใด
แซ่บพี่น้องแซ่บ ขมหวาน แซ่บพี่น้องแซ่บแบบ งั้นเลยปะ ขมหวานคล้ายบีอ่ะพี่น้องเอ้ย คล้ายบีฮะล่ะ ขมหวาน
ต้นหวายพี่น้องมันเป็นหมากกันมาหมากเป็นเขี้ยเป็นเขี้ยขึ้นมาอยู่นี่ งั้นบัดขึ้นสูงๆนะพี่น้องเอ้ยนอหวาย
มันจะให้ ทานกินบ้างอ่ะ
ปาดหยอดนะมันก็น่าพันจบมันคืองามแต่หยอดมันไหม
ยอดทักพี่น้อง
เออเป็นมุกๆตัวนี้ไหม
หัว ยอดแซ่บ
ขมน้ำลำมันบ่
หวานครับพี่น้อง
มันหวานถึงมันขมเลยนี่
น้ำปัก ปักมือปับปับ
น้องเอ้ยหลังจากหาหน่อหวายมาเรียบร้อยแล้วก็กำลังปอกหน่อพานใบ
ครับ
แกงใส่แมงจีโน่นแม่นบ่มื้อนี้
ครับแกงใส่แมงจีโน่นครับ
เอานาว่าจะปอกอีหยังเด้นี่
ปอกอย่างตาว
ปอกตาวแม่นบ่
ตาวแกงใส่แมงจีโน่นเฮาไปหาเมื่อคืนนี่ละ
โอ้แกงแต่อุ้ยเมืองหน้าหน้าตาพี่น้องเอ้ย
ใส่หวายแน่ใส่ตาวแน่
เนาะมัน ทางพี่กับปอกหน่อหวายพี่น้องเอ้ยนี่ ยองใบยะนางพี่น้องเอ้ยนี่ ยองอยู่นี่ นั่นก็กำลังเด็ดปีกพี่น้อง แกงใส่อัน หน่อหวาย นางเด็ดปีกอยู่นี่ อันนี้ก็ได้หลายแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ อันนี้ก็แช่ใส่น้ำเกลือไว้พี่น้องเอ้ยนี่ อันหน่อหวายนี่ยานมันแหลมันดำก็ได้อันนั้นแช่ไว้ จักหน่อยก็เริ่มแกงแล้วก็นั่งเด็ดปีกอยู่ นั่งยองยองพี่น้อง
บ่มันใหญ่เลยบาดนี่
ต้มลงไป
ไง ขังใกล้ได้เป็นสิบเป็นเศร้าคนใด
ต้มหวายก่อน
ต้มหวายก่อนพี่น้อง
ขั่ว
แล้วมันก็
เราผู้ไทยก็เอิ้นโค
เดียวกับอันนี้
เนาะขั่วมันสุกๆเนาะ
ขั่วสุกซะก่อนแล้วเฮาจังแกง
คือของเขียวมาแล้ว
ขั่วก่อนพี่น้องเอ้ยนี่แกง
ขั่วให้หวายสุกแล้วเฮาจังแกงเอาน้ำยานางใส่บัดนี้
ทางไงเดี๋ยวเว้นแผลเป็นยังไงแผล
ขั่วขั่วพี่น้องขั่วขั่วไปขั่วนะ
หน้าตาเป็นยังไงแผล
เด้อ ตำเผื่อใส่ตำข้าวใส่บักพริกแม่นบ่นี่
ใส่มะพริก เพราะว่าเดี๋ยวด่างเขาเป็นน้ำนะ
อันนี้ใบยะนางกะตำแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้นี่ไป
เออแซ่ไว้แล้วล่ะเท้า
มันขี่ออกน้ำ
เดี๋ยว
เป็นตะแสบเนาะพี่น้องรั่วอยู่ในบอน แกงหวายพี่น้อง
บางนี้พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
แกงหวายหม้อนึงไม่กินนู่นกับหม้อนึงวันนี้ซ้ำนึงไปใส่
เออหม้อหนึงพอดี พุ่นน่ะในหม้อใหญ่พุ่นเนาะ
เด้อแฟนคลับเอามากินแกงหวายใส่น้ำแกงแม่กินนั่นแม่กินโน่นน้ำกันเด้อ แกงหมดเลยเนาะ
เอาแกงเลยแกงเลย
เอ้ยบ่ต้องแย่งมันเด้ขัวนี่เลย
แกง ใส่ปลาแดกลงไปแม่นบ่นะวาด
น้ำจะนั่งเดือดแล้วก็มันจะจืดเท่ากับปลาแดกลงไป
ใส่ปลาแดกลงไป แกงหน่อไม้หวายใส่แมงกินนุ่นก็สุดยอดเลยนะตัวนี้ ใส่ ใส่ข้าวเบื่อลงไปแบบนี้
ใครเนี่ย ไม่แรมบ่
โอ้เท่าอันนี้เป็นเพื่อนสิไปขายอยู่ กินวะ มันจะกระเบือติดหม้อให้ ฟังเสียงโพดก็เป็นตะแสบเนาะ ทำไมเอาอันนั้นมาลง
ตัดก็ได้ ตัดก็ได้ตัดเกินก็ได้
ถึงลูกหนอมที่สามแยกอ่ะตี
น่ากินนะ
อีสานหากินไปหา
ข้ามจก
ไปหากิน
โอ้
ผ่านใบเป็นผู้ขืนกกไม้
ได้กินน้ำพันจกดิ
ว่า โอ้ยได้กินก้อนหมูเถอะวะ
เออได้กินแล้ว
ว้ายธรรมดาบ่จูนี่
การน่ากินมันได้กินเนี่ย
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
เมื่อวานนี่ก็กินบักเครื่องกะละมังผู
อันนี้นู่นนี่
เออเมื่อนี่ก็อีก
โอ้
มา
อะอาจจะ
เย้
ยังไง ไหนเดี๋ยว จะได้ไป หาผู้เฒ่าก่อนว่า
ไปจังไปดอกนะกินข้าวซะก่อน
ไปก็เลย
ว่ามัน
ไป
อบต
ฮะ
เออหน้าตามึงนะเป็นตาแซ่บเนาะนี่มึงเนี่ย
จำเบอร์ไปเลยล่ะ
ป๊าดมึงนะ
พี่น้องเอ้ย
เออแกมีกินนุ่นใส่หนอหวาย
หม้อนี่500ก็บ่ขาย เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมหมดแล้วหม้อนี่ไปเบิ่งแม่เนี่ยพะดอน
<laughs> เป็นตาแซ่บเนี่ย
เบิ่งแม่ลวกอยู่
เออไปละ
โอ้ยบอกว่าแล้วมันอีนู่นได้
มึงในหน้าตา นะ
ง่าย
โอ้ยเป็นตาแซ่บเนาะนะบาด
ย่างเขาเบื่อติดของเฮาบ่คนต้องคน
มึงนะ คนแม่นบ่
ต้องจิ้วๆเลย
คน
ต้องมัน
เอาข้าวเบื่อลงเฮาต้องคนเนี่ย
มาจังหน่อยดูตอนสุกไปกุ้งสุกไป
โอ้ยคนละน้อง
ใส่ผักขากับผักอีตูเตรียม
ไปลงกินของน้ำกันอ่ะ
เอา ตามสบาย
แฟนคลับตัวนี้
โอ้ยหอม การบัดนี้
เช็คเงินได้เลย เงินเข่าว่าเงินเท่าตัวเข่าไป
ไอ้ที่เราพี่น้องปรุงแล้วเรียบร้อยแล้วนี่
โอ้โหสุดยอดเลย
นี่กะแบ่งไปพี่น้องกินน้ำพร้อมพี่น้องเอ้ยมันหมอบางแง่โพดพุ่น
หลายคนเนาะ
หลายคนไปไปเอาไปให้ป้าแหลมตัวนี้
เด้ เราผู้เดียวนึงเนาะ
แม่นบ่
อันนี้พานโจ๊กเพิ่นก็ตักไปแบ่ง แต่พ่ออยู่เฮียนพี่น้อง
แฟนครับ
แฟนกลับอยู่เฮียนบ่
ครับไงพี่น้องเอ้ย
แฟนกลับมาเถาใหญ่บ่ เอาหน่อไว้นั่นนะแต่พอแล้วมากินนั่นนะ
จักงอจักงออย่างละ
ตักไปเลย เออนั่น ไป
มามัดกุ้งมัด งงยังมือกล่อง
ตักไปเนาะ
งงยังแม่กินนู่นใส่อันใส่นอหวาย
สวัสดีครับ ท่านใบครับเนี่ย
มาเหลือมาพี่เขา มา
โอ้ยพี่น้องครับ มากินอัน แกงแม่งกินนู่นนะครับเด้อบาดเนี่ย
ถึงคือเขา
ใส่หวายนะครับนี่เด้อ
เอ้ยพาเหลือมาพี่น้อง
แกง แม่กินนู่นบ่เลย
ครับผม
แม่นแม่นแม่น
เรา
ใส่หวายแล้วลุงเลืมไป
ใส่หวายนะครับนี่เด้อ
พาเหลือมาพอดีจังหวะ
มาบ่ทัน
ใส่หวายนี่ ครับเนี่ย
หวายกลม
เขากินน้ำแล้วพี่น้อง
แม่กินนู่นหายากอยู่เลยนี่
กระยอน้ำหัว
เอามาใส่แม่กินนู่นนี่
โอ้พันใบมันไปเสกกระถาออกมาจากต้นไม้
โอ้คักเติบด้วยนะครับเนี่ยอันแกงใส่อัน หวายนี่ครับ
หวายบุญ
หวาน
ครับนี่ครับ
หวานหวานแซ่บพี่น้อง
แซ่บแซ่บ
ข้าวกินน้ำเหมือนกันแล้วพี่น้อง นะครับดูคนนะพี่น้องเอ้ย เป็นไงบ้างเหลือมแซ่บปะ
เรียกว่า
ยอด เอาเหลือมแล้วว่าแซ่บ
มาเด้อแฟนคลับ แฟนคลับอันทุกคนของอันอีสานหากินของพันจบ
ทุกสารอาทิตย์พี่น้องทุกสารอาทิตย์พี่น้องเงากินน้ำน้องกัน
แฟนคลับแฟนจบนะมากินข้าวนะแฟนอันก็มาแฟนคลับมากินข้าวกับพันจบเพิ่นได้แม่กินนู่นแกงใส่หวายมื้อเนี่ย
อีสานหากินพี่น้องมากินข้าวกินน้ำน้องกัน
คันนั้น
ใส่มาขายได้นี่นะ
แต่ประการ
ไอโซ่
ใส่มาขาย
ไอโซ่ลูกพี่ผมนี่กันเห็นนี่ครับ มากินน้ำลูกน้องเด้อ
แม่นแม่นแม่
ไอโซ่เอ้ยอยู่สิงคโปร์ก็ได้
โอ้
ถ้ากันขึ้นฮอดก็มากินกับลูกน้องเด้อ
เพิ่นไปนั่นปะ
เพิ่นเอิ้นลูกพี่เพิ่นกินข้าวน้ำ
เนี่ย
แต่ว่าก็
แม่กินนู่นครับ ปีหนึงมีเทียนึงครับเนี่ย
มาทุกคน
มาทุกคนครับเนี่ย มาทุกคน
ครับพี่น้อง
นั่นครับครับ
เอาสดพันใบใส่หมกพริกร้อยอีกต่างหากเจ้า
เป็นไรก็เริ่ม
ครับครับ ครับ
มันไปเสียกระถาออกมาเป็นตัวเป็นตัวเลยว่ะ เก็บอย่างเดียวเลย
เอาลูกหนวดเด้
ถ้าเริ่มบ่ได้มาเก็บน้
มาสักกินดีแล้ว
ลูกโดดไปทางไหนเบิดวะเห็นแล้วลูกโดดอ่ะ คักเลยลูกโดด โอ้มันแสบเนาะ
ำโอ้ขึ้นรถแซ่บๆขึ้นเนี้ย ถึงเวลากินกินเนื้อครับพี่น้อง กินบ้างก็แสดงว่าโอเคมาพันไป
ครับผม
แล้วกินต้องจัดอย่างเดียว
มื้อแรกจะสิไปเสกคาถาอีกบ่
ไป
เสกคาถาแม่งกินนู่นพี่น้องเอ้ย
มันไปจะไปเสียกระถาอีก
พันไปสิไปเสกคาถาแล้วแม่งกินนู่นอีก ขึ้นต้นเสกคาถาเอาอย่างเดียวมันบ่
นั่นแบบ
แต่เส้นนอหวายพี่น้องสุดยอด
แฟนคลับไปเห็นพันใบตอนไปสั่นเอาแม่งกินนู่นกับยาด้วยพันใบอยู่ทางเทิงบ่ สั่นแม่งกินนู่นบ่
ครับ ผมอยู่ทั้งต้นหมดนะครับเด้อก
ลางคืนไม่ต้อง
กลางคืนครับ
กลางคืนเขาบ่ได้เขาเอากลางคืนมันก็บ่ได้เนาะไอ้โจมเนาะ
อันเอาจังเว้นได้ก็สิเห็นหน้าตาผมอยู่ จักรอจักผู้ให้กับผู้รู้กัน แต่ว่ากันเอาจังคืนก็คือว่าน่ะผมต้องอยู่ปลายคนละ
แซ่บบ่ลุงเหลิม
ครับ
โอ้ยฟังเสียงโซดิโก้โก้เป็นแต่แซ่บอยู่เนาะลุงเหลิมเนาะ
ครับครับ
มื้อแรกไปเก็บลงกันบ่เฮา
ไปครับ
ไป
ยอดเอาปลาหนวด
นอนกินน้ำอิ่มแล้ว พาหนวดกินก้อนหมูแต่ทันโดนพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย
พันหนวดคือบ่เอิ้นแฟนคลับกินน้ำแน่สั่น
ยาบ่ทันนักยาบ่ทันยา
เพิ่นกำลังกินยาอยู่พี่น้อง
ตัดขาทิ่มอยู่พี่น้องเอ้ยขาบ่ดีเกลือจะตัดทิ่มอยู่ดอกขาหั่น
เอิ้นแฟนคลับกินข้าวน้ำแม่ลุงหนวดเอ้ยแกง
เอาแซ่บเลยพี่น้องเนาะ
ใช่ไหมกินนู่น
ครับ แล้วกินนู่นแกงใส่
มันหัวว่า
หวานครับเนื้อหวาน
สู้หัวว่า
แซ่บ
เอากูฟัง
เรื่องว่าเหรอ ว่าเบิ่งยังไง โอ้ยกดหัวเลย
เออพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แซ่บ
ท่านต้องบอกท่านผมแบบตามกินเนี่ยทั้งแซ่บก็คือข้อผมก็
คือเราอะ
ท่านจบ
อิ่มไปอิ่มมันแหละมาเหลือง หมอยังมีเยอะแยะหมอยังมี
ยังบ่ยังมือกินเลย มื้อแรงพันใบไปเสกคาถามา แต่ท่านใบเสกคาถามาต้องมีคนเก็บเลย
เอาไปเลยจังซี่แล้ว
แกงวายครับแกง
สาว
แกงตาวพี่น้อง
ครับใส่กัน
ใต้กันขมบำลำดีพี่น้องหวานปะเนี้ย
สาวหวานหวานขมเหรออำลำเนาะ
ครับ ครับ สาวนี่หวานหวายนี่ขม
อืม
มาแกงใส่กันแล้วมันก็
แล้วแม่กินนู่น
ลงตัวกันเลยครับเนี่ย
มาใส่
ผมหวานบ่
บัดนี้โอ้ย
ใส่แมงกินนุ่นไปแล้วก็ใส่ผักขาเนี่ยครับโอ้สุดยอดเลยครับเนี่ย
ผักคะคือผักสะอมคนไทยเขาว่า
ครับครับครับ
ภาษาลาวเขาเอื้นผักขะนะครับ
ครับ
แต่ว่าหมู่เฮาได้กินหลายเนาะปีนี้เนาะ ไปในบ้าน
สองเดือนพี่น้อง
ไปในบ้านข้าบอนเขาจะว่า โอ้ ท่านจบก็ได้กินนั่นแมงกิโน่นนั่นแต่หัวปีแท้ก้อนหมูแท้ว่าท่าน
อืม
เขาเจ้าว่าจังซี่ก็เลยว่า
อีสานหากิน
อีสานหากินก็เลยว่า
หากินอย่างเดียวพี่น้อง
หากินอย่างเดียวก็เลยว่า
เรียกงานการบ่เฮ็ด ไม่ต้องทำไหนเฮา
ครับผม
หากินอย่างเดียว
โอ้ผมเผ็ดอยู่เด้อผมกินยาอยู่
จักน้อยเด้อแม่กิโน่นเฮาจะกินโดนบ่
ไว้ครับมันมีอะไร
เมื่อแต่พี่น้องยังหมอยังอยู่ ตักนิดหน่อยนึง
กับมันหลายก็ได้กินโดน
โอ้
แมงกินนุ่น
หลายพี่น้องเอ้ย
พอแล้ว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 
โอ้ยตักหาพริกหลอพวกนี้ท่านไปกินเบิดเลยเอาดึงมากกว่าพริกหลอ
พันโจ๊กกับพันใบหยาดบอกพี่กันมาเลย
โอ้เดี๋ยว
แซ่บแซ่บแซ่บว่าเดิม
เดี๋ยว
แซ่บจะอมพี่น้องเอ้ย
อืม
ถ้าอมอ่ะ ภาษาไทยเอิ้นถ้าอมบ่ บ้านผมเอิ้นผักขา
แม่
ผักขะ
ผักขาพี่น้องบ้านอีสานเอิ้นผักขาภาษาไทยเอิ้นสะอม
ใส่ชะอมผักขะและใส่แมงลักกับอีตูบ้านเฮาเอิ้นผักอีตูเนาะ
อัน
ครับ
จบครับพี่น้องผ่านจบจบอีหลีกินอย่างเดียว กินอย่างเดียวพระเหลือม กินอย่างเดียว
แซ่บอยู่แล้ว
กินอย่างเดียวกินอย่างเดียว
ครับมันกินแล้วครับเอาไปพี่น้อง
บ่แม่นได้พานจบ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
จบ บ่แม่นอย่างได้พานจบเพิ่นว่าจบอย่างเดียวนี่คือซื้อเด่นเพิ่นซื้อจบ แต่ว่าซื้อจริงเพิ่นน่ะวาสนาเพิ่นเลยมาจบอย่างเดียว
พี่น้อง
ก็เลยแซ่บพะนะ
แซ่บหลายพี่น้องคลิปนี้
แซ่บหลาย
พอหนวดอิ่มเลยนั่งเบิ่งอยู่พี่น้องเอ้ย
แซ่บค่ะแซ่บ
ครับนี่ก็เอาแค่นี้ก่อนครับพี่น้องสวัสดีครับพี่น้อง แซ่บๆพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
แซ่บพระเหลือมยอดแซ่บอีหลี